ราคาน้ำมันวันนี้ คุณรู้หรือไม่ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณอาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ใช่แล้ว ราคาน้ำมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่องบประมาณของเราในชีวิตประจำวันและวันนี้ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันว่าราคาน้ำมันประเภทต่างๆ จากสถานีบริการน้ำมันชั้นนำสามแห่งได้แก่ โอ อาร์ อ บางจาก แบงเชิร์ก และเชล เชล มีการปรับตัวอย่างไรบ้าง อัปเดตล่าสุด ราคาน้ำมันวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย เช่นราคาดีเซลของ โอ อาร์ ยังคงอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ลิตรส่วน บางจาก และเชล ก็มีราคาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ที่น่าสนใจคือราคา ซูเปอร์พาวเวอร์ ของ โอ อาร์ ที่อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาท ลิตรสูงกว่าราคาเฉลี่ยอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจเป็นจุดที่ทำให้ผู้บริโภคต้องพิจารณาก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมราคาน้ำมันประเภท ซูเปอร์พาวเวอร์ ถึงสูงขนาดนั้น คุณคิดว่าเหตุผลหลักมาจากอะไร คุณสมบัติพิเศษของน้ำมันประเภทนี้หรือกลยุทธ์การตลาดของบริษัท มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้ รายละเอียดราคาน้ำมัน โอ อาร์ ออเซล ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร บางจาก แบงเฉิกเซา ไฮพรีเมียมดีเซล S สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล S สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า S EVO ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ S EVO ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด S EVO สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า S EVO สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เชล เชลเซา เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล บี เจ็ด สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร อ่านข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาน้ำมันในวันที่ผ่านมา ราคาน้ำมันวันที่ ห้า พฤศจิกายน ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkok insight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าเจ็ดหกศูนย์เจ็ดสาม slash ราคาน้ำมันวันที่ สี่ พฤศจิกายน ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkok insight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าเจ็ดห้าห้าสี่แปด slash ราคาน้ำมันวันที่ สาม พฤศจิกายน ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkok insight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งหกหก slash ติดตามข่าวสารและอัปเดตล่าสุดจากเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkok insight dot com slash เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the bangkok insight dot com slash Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash the bangkok insight เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash the bangkok insight X Twitter เศร้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter dot com slash bangkok insight เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter dot com slash bangkok insight Instagram เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot instagram dot com slash the bangkok insight slash เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot instagram dot com slash the bangkok insight slash YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash channel slash u c b f m c v o c g h ห้า n t w c c สอง y s g เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash channel slash u c b f m c v o c g h ห้า n t w c c สอง y s g.